Learn to be done, not mad, not bother, just done, protect your peace at all costs. <laughs> ค่อยๆพูดนะคะ เพราะภาษาอังกฤษคำนี้ที่ Mentology เจอ มันเป็นวลีนะคะ มันเป็นวลีที่ค่อนข้างให้นะคะ ให้พลังนะคะ พลังในเรื่องราวของการสร้างความสำเร็จได้ยอดเยี่ยมมากนะคะ โดยเฉพาะคำแรก learn to be done นะคะ นั่นก็คือเอ่อเขาไม่ใช้ success อะแต่เขาใช้คำว่า done หมายความว่าเรียนรู้ที่จะทำมันเสร็จนะคะความมันเสร็จนี่หมายความว่าทำสร้างความสำเร็จนะ not mad not bother นะคะ ก็คืออย่าไปวิตกสองคำนี้จะเป็นลักษณะของสำนวนว่าอย่าไปวิตกกังวลคืออย่าไปคิดเยอะนะคะลงมือทำเยอะๆนะอย่าไปเครียดอย่าไปสงสัย no doubt อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ใช้คำว่า just done ก็เพียงแค่ลงมือทำไหมล่ะเออ protect your peace นะคะจงปกป้องความรู้สึกที่มันสงบสุขสันติของคุณ at all cost นะคะถ้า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 ตีความหมายที่เราเรียนมา cost ตัวนี้ก็จะแปลว่าราคาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้ก็จะแปลว่า at all cost ในทุกทุกสภาวะการนะคะอันนี้คือสิ่งที่โดยที่เห็นสำนวนนี้เลยหยิบมายกนะคะหยิบยกมาพูดคุยกับพวกเราสำหรับ การต้อนรับกับ <laughs> ภูมิลำเนานะคือในส่วนของที่อยู่อาศัยของเรานะคะเมื่อคืนสัญจรไปอยู่ที่มวกเหล็กนะคะมวกเหล็กก็ได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังว่าเราไปเจอนะคะผู้ที่มันเคยที่เคารพนับถือเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เผยความลับว่าท่านใช้กฎของจักรวาลนะคะในเรื่องราวของการเสกสร้างสรรค์ชีวิตของท่านประสบความสำเร็จนะคะมูลค่าของท่านอาวุโสที่เป็นคนที่ไปพบเมื่อวานนะคะเฉพาะอาณาจักรเจ็ดไร่ที่บ้านของท่านนี่ก็มูลค่ามหาศาลแล้วนะคะไหนจะวันนี้นะคะวันนี้ก็ไปไปเยี่ยมเยียนธุรกิจนะคะร้านอาหารสองร้านของท่านที่นะคะท่านก็ได้มาอย่างมหัศจรรย์และก็เกิดการทำธุรกิจ run business ได้นะคะได้อย่างงดงามอีกนะคะไหนจะเป็นเรื่องบ้านที่อยู่ในกทมอีกนะคะและก็ทรัพย์สมบัติอีกเยอะแยะมากมายนะอันนี้ก็ถือว่ามูลค่าทรัพย์สินของท่านเนี่ยนะคะถ้าตีตีรวมๆนะคะก็ก็จะบอกเป็นตัวเลขตั้งแต่นะคะท่าน ใช้ชีวิตมาเนี่ยมูลค่านับร้อยล้านนะดังนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่านะคะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะล้วนมี นะล้วนมีการน้อมรับ การ นะคะปฏิบัติในเรื่องราวใช้ชีวิตสอดคล้องกับพลังธรรมชาติหรือพลังจักรวาลไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะดังนั้นมันถึงยุคในที่เราจะต้องเปิดใจรับกว้างๆสำหรับนะคะในเรื่องราวของการที่จะใช้ศักยภาพนะในชีวิตของเราให้สอดคล้องกับความเป็นนะคะจริงของโลกใบนี้และธรรมชาติแห่งนี้นะหัวข้อของเรานะหัวข้อของเราก็จะเป็นเรื่องราวของการฝึกอยู่ดีนะคะเป็นวิธีการฝึกให้ตัวเองน้อมรับนะคะในการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ support เรานะคือเราลงมาเนี่ยธรรมชาติพร้อมที่จะนะสนับสนุนให้เราเจริญเติบโตนะคะโดยที่ เราเราเราที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแม้ไม่อยากโตเราก็เติบโตโดยนะคะระบบการของความเป็นธรรมชาตินึกออกไหมคะหรือ จะอธิบายยังไงดีวันนี้จริงๆนะเขียนเขียนอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าใช้คำว่าจงเป็นภาชนะที่ดี จงนะคะดูแลภาชนะให้ดีที่เราที่พูดตรงนี้หมายถึงร่างกายของเราทุกๆคนนะคะจงเป็นภาชนะให้ดีก็คือว่าร่างกายเนี่ยเป็นที่นะคะตั้งอยู่นะหรือภาษาสวยๆของทางจิตวิญญาณเขาใช้ว่าเป็นวิหารธรรมของจิตวิญญาณคุณนะถ้าปราศจากซึ่งร่างกายของคุณแล้วจิตวิญญาณคุณจะไปสิงอยู่ที่ไหนฮะนึกออกไหมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นะต้องดูแลดูแลในส่วนของภาชนะนี้ให้ดีนะเอ่อซึ่งหลายๆคนบอกฉันก็ดูแลดีนะอ่าอาบน้ำวันละสองครั้งนะคะเอออันนี้ก็นะคะช่วยก็นอกจากอาบน้ำวันละสองสองครั้งแล้วรับประทานอาหารก็ต้องตรวจตาในเรื่องเราอาหารที่มันเหมาะสมนะคะที่มันเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเราอะรับประทานอาหารแบบชนิดที่ว่า รับประทานตามตามกันมา <laughs> รับประทานตามตามกันมาคือพ่อแม่เคยป้อนอะไรให้เราใช่ไหมหรือสังคมนะคะที่เราอยู่อาศัยตอนนี้เนี่ยเขากินอะไรบริโภคอะไรตามกระแสสังคมเนี่ยเราก็ตามตามกันมานะคะมันก็ไม่ผิดไม่ไม่ถูกนะแต่พอถึง จุดหนึ่งที่เข้าสู่สภาวะของรู้จักพลังงานชีวิตนะคะเรียนรู้เรื่องแท้ที่จริงแล้วเราเกิดมาเพื่อกินอะไรกันแน่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเออถึงเวลาที่เราจะต้องเลือกนะเป็นช้อยเลือก เวลาของใครก็ของมันนะคะเวลาของใครก็ของมันในเรื่องเราของการที่จะเลือกบริโภคอาหารที่มันประโยชน์ต่อชีวิตนะคะโดยที่ก็สังเกตในเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำดื่มนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ว่าดื่มน้ำเปล่าในอุณหภูมิห้องมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าและมันรู้สึกดีต่อร่างกายนะคะดังนั้นกลายเป็นว่าส่วนผสมการปรุงแต่งนะคะในเรื่องราวที่เราทุกๆคนเนี่ยพากันปรุงแต่งรสชาตินะคะของน้ำดื่มต่างๆเยอะแยะมากมายมันกลายเป็นเรื่องที่ แทบจะไม่มีความจำเป็นสำหรับร่างกายเรานี่สิ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าใช้ชีวิตนะคะทางโลกเนี่ยมีนะคะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่าตัวล่อ <laughs> ตัวล่อให้เรากับติดกับดักนะคะด้วยความหวานความอร่อยอร่อยจากรสชาติที่ลิ้นลิ้นรสอะนะคะส่วนเราจะติดใจนะไปขนาดไหนเราก็จะต้องนะคะไปชั่งตวงวัดของเราเอง แต่เอาเข้าจริงๆลึกๆเนี่ยถ้าเกิดเชื่อมโยงเกี่ยวกับนะคะในเรื่องของพลังชีวิตเข้าไปลึกๆแล้วนะคะเราก็จะได้รับคำตอบว่าน้ำดื่มนะคะที่อุณหเอ่อที่สะอาด มี นะคะอุณหภูมิของน้ำเท่ากับอุณหภูมิปกติของห้องเป็นน้ำดื่มที่ดีที่สุดของร่างกายโอเคเนาะอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันส่วนดูแลพาหนะให้ดีนะคะนั่นก็คือว่า เราจะไปไหนไปไหนในนะคะการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้มันก็ต้องอาศัยร่างกายไปจ้าร่างกายนะคะจึงจะต้องดูแลให้ดีขึ้นเหนือล่องใต้นะคะจะทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตทั้งกายคุณและทั้งจิตวิญญาณคุณด้วย ดังนั้น นะคะจงดูแล ดีให้ดีนะคะเพราะคุณจะมีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของคุณได้นั่นก็คือคุณจะต้องให้ร่างกายพาจิตคุณไปที่จะได้เรียนรู้บนโลกนะใบนี้เนาะแล้วก็นะคะถ้ารักษาดูแลเรื่องภาชนะอ่าของชีวิตของคุณให้ดีก็คือร่างกายคุณนะและดูแลพาหนะให้ดีก็คือร่างกายคุณอยู่ดีนะและนะคะคุณดูแลอย่างนี้ให้ดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาเองเพราะอะไรเพราะนะคะธรรมชาติที่ดีนะธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยเราไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือไปปรับแปลงเขาไม่ได้เขาพร้อมที่จะนะคะมาเขาเรียกว่าเป็นพลังงานที่เทเข้ามาหาภาชนะและพาหนะที่ดีของคุณเอง นะโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าคุณจะอะไรก็ตามนะและจะเป็นภาชนะที่ดีเป็นพาหนะที่ดีต้องทำยังไงใครอยู่ศาสนาไหนนะคะใครอยู่ศาสนาอะไรก็ปฏิบัติตามนะคะหลักคำสอนของศาสนานั้นๆนะคะอย่างน้อยนะคะเบื้องต้นก็ทำให้ใจคุณเป็นสุขนะจำใจให้คุณเป็นสุขนี่คือข้อสำคัญมากนะเอ่อ learn to be done and not mad not bother just done protect your peace at all costs นะคะทุกเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตประจำวันล้วนมาเป็นตัวนะคะทดสอบตัวคุณเองทั้งสิ้นทางด้านนะคะการที่จะเปลี่ยนแปลง ด้านเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงนะคะเคยมีความรู้สึกต่อเหตุการณ์สถานการณ์แบบไหน เมื่อเติบโตทางด้านจิตวิญญาณแล้วจะเรียนรู้ว่าควรจะแสดงออกและรับมือกับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงหน้า อย่างไร ในวันวันหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเจอ เหตุการณ์สถานการณ์เยอะแยะมากมายนะคะเยอะแยะมากมายเหตุผลที่หัวข้อตรงนี้มาก็ต้องเกริ่นนิดหนึ่งนะคะมันทอยจี้เคยเตือนเตือนสุภาพสตรีนะคะเคยเตือนสุภาพสตรีผู้อ่อนกว่าวัยนะคะก็คืออยู่ในวัยสามสิบกว่านี่แหละนะคะก็กระตือรือร้นในเรื่องราวของการที่จะทำมาหากินนี่แหละนะโดยที่เคยเตือนสุภาพสตรีผู้ที่อ่อนกว่าวัยท่านนี้ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะคะให้นึกถึงอนาคตให้ดีนะให้นึกถึงอนาคตให้ดีจะทำอะไรทั้งทีทำสิ่งดีๆไว้ก่อน นะคะอะไรที่นะคะทำแล้วมันนะคะเป็นเรื่องราวของการเบียดเบียนผู้อื่นก็เลิกทำนะนี่คือเคยเตือนนะคะวันนี้มันโทที่กลับมาถึงนะคะกลับมาถึงกลับจากมวกเหล็กมาถึงนะคะในส่วนของที่พักปุ๊บ ก็มีโทรศัพท์นะคะ ของเจ้าของงานนะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็โทรเรียกนะคะมันโทรที่ก็ไปพบเขานะคะมิสเตอร์ก็ไปพบมิสเตอร์เขาเนี่ยนะคะก็กลายเป็นว่ารับรู้เรื่องราวข่าวสารของสุภาพสตรีผู้อ่อนวัยคนนี้นะคะที่ มี something wrong นะอันก็เลยกลายว่าโอเคเราก็เตือนเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นในสิ่งบางอย่างเนี่ยแต่มันโทรที่ก็จะไม่พูดอะไรเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรผิดพลาดได้เข้าใจไหมคะเมื่อมีมีผิดพลาดได้ก็มีสิทธิ์ในการที่เปลี่ยนแปลงและก็เริ่มต้นใหม่ได้นะคะดังนั้นเราก็จะต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะไม่ใช่ว่าตราบาปครั้งเดียวแล้วมันจะเป็นตราบาปตลอดไปนึกออกไหมดังนั้นเนี่ยนะคะความรู้สึกนึกคิดเราเนี่ยนะคะถ้าเราจะจะชั่งตวงวัดว่าจะทำอย่างไรถึงจะทำให้การลงมือทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างของเรามาอยู่ในส่วนของที่เรียกว่าติดดีติดดีนั่นก็คือเราจะต้องนึกถึงประโยชน์ของทุกๆคนนะประโยชน์เราได้อะไรประโยชน์คู่นะคะคู่ตรงข้ามก็คือผู้ที่อยู่ตรงข้ามเป็นคู่ค้าเราได้อะไรนะถ้าเกิดนึกถึงเนี่ยที่ประโยชน์สองฝ่ายประโยชน์ที่สามนะคะสังคมได้อะไรโลกได้อะไรจักรวาลได้อะไรอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าคิดนะคะอันนี้คือคือเรามาอยู่ตรงเนี้ยนะคะเรามาอยู่ตรงเนี้ยในร่างกายเนี้ยมันไม่มีใครได้อะไรติดตัวไปหลังจากที่นะคะวาระสุดท้ายเข้าใจไหมคะเรามาสร้างคุณงามความดีนะคะเรามาสร้างในเรื่องราวนะคะ ความรู้สึกที่นะคะส่งมอบเป็นความรักและ ความเมตตาให้กันและกันนะที่บอกว่าแผ่ความรักความเมตตาอย่างไร้ขีดจำกัดนะคะนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เพียรสอนใช่ไหมเออเป็นเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอ่ะแล้วเมตตาธรรมเนี่ยมันก็ค้ำจุนตัวคุณด้วยเมื่อไหร่ที่คุณใช้นะคะชีวิตในระดับของเมตตาธรรมนะคะเห็นอกเห็นใจตนเองเห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นอกเห็นใจทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่นะคะมันก็จะซ้อนกลับมาหาคุณเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่ดีกลับมาเช่นเดียวกันเอ่อการใช้ชีวิตมันก็เป็นเช่นนี้นะทีนี้รูปแบบในการที่จะแสดงออกนะรูปแบบในการที่แสดงออกถึงนะคะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะแล้วจนกระทั่งผู้อื่นรู้สึกได้เนี่ยนะคะมันก็จะต้องเริ่มต้นที่จากตัวเราก่อนนะคะเรา รู้สึกดีแค่ไหนในการที่แสดงออกนะคะในรูปแบบตรงนี้นะโดยที่ไม่ไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปเสแสร้งนะไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปเสแสร้งก็เป็นตัวเรานี่แหละนะคะแล้วก็ ตั้งใจทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในแต่ละวันแค่นี้ชีวิตมันก็มีความสุขแล้วนะเออจะไปตรงไหนก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจะมีอะไรที่ติดขัดคุณก็จะได้รับการเกื้อกูลนะคะดังนั้นจงใช้ชีวิตในรูปแบบที่นะคะทำดีไว้ก่อนนะแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบแทนคุณเองไม่จำเป็นต้องไปบิดพลิ้วไม่จำเป็นจะต้องนะคะไปเร่งรัดในเรื่องราวสิ่งที่คุณต้องการจนกระทั่งนะคะมีกระจิกกระใจในการโกงคนอื่นหรือในการที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่นะคะทำให้ผู้อื่นเสียหายมันไม่คุ้มค่ากันเลยนะคะมันไม่คุ้มค่ากันเลยมันทอยจี้ก็เลยได้มานะคะคุยในหัวข้อตรงนี้ นะเพื่อให้ทุกคนเนี่ย รอคอยนะรอคอยในสิ่งที่เป็นของตัวเองดีกว่าสิ่งไหนที่ไม่ใช่เป็นของตัวเองนะจะไปเร่งรัดเอาของคนอื่นมาเป็นของคนเองของตัวเราเองเนี่ยยังไงคนอื่นเขาก็ไม่ยอมเนอะไหมคะดังนั้นถ้าเป็นสาย ศาสนาพุทธเนี่ย ศีลข้อห้านะหมายความว่าศีลห้าข้อดีกว่าไม่ใช่ข้อห้าศีลห้าข้อเนี่ยเป็นเรื่องราวที่ควรเป็นหลักยึดนะคะเป็นหลักยึดนะคะข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์นะคะหรือฆ่าชีวิตของผู้อื่นนะรวมทั้งฆ่าเวลา <laughs> โดยเฉพาะคนทำงานประจำนะบางคนบอกว่าเอ่อมันไม่เกี่ยวกับข้อหนึ่งเอ้านะคะเรื่องเวลามันเป็นเรื่องความสำคัญถ้าคุณกินเงินเดือนของใครเขาอยู่นะคะ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้คุณก็ควรจะพิจารณาด้วยนะคะควรจะใช้ เวลาในการทำงานให้นะคะตรงกับนะการรับเงินเดือนของเขานะคะถ้าไม่ถนัดในส่วนของตรงการที่จะรับเงินเดือนของใครนะคะชอบอู้ชอบอะไรต่างๆก็มาเป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวนะคะส่วนที่สองนะห้ามฆ่าสัตว์ห้าม ลักทรัพย์นี่คือสำคัญมากนะคะเออของของใครก็หวงอะนะคะของของใครใครก็หวงใครก็อยากหวงแหนนะคะดังนั้นก็จงดูแลทรัพย์สมบัติของผู้อื่นนะคะโดยที่ไม่ไปแตะต้องเขาเราก็มาดูทรัพย์ดูแลทรัพย์สมบัติของเราเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีนะคะและขอบคุณในสิ่งที่เรามีอย่างซาบซึ้งเดี๋ยวมันก็เพิ่มพูนเองอะนะมันก็เพิ่มพูนเองเพราะโลกนี้มันเป็นโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือนะคะและพลังงานของการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูมันก็ทำให้นะคะคนคนนั้นน่ะมีอะไรที่นะคะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ตามโลกที่เกิดนะอันที่สามนะคะกาเมสุมิจฉานั่นแหละนะคะในเรื่องราวของการที่ ซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตของตัวเองนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่นะคะก็ควรจะยึดเอาไว้นะคะเพราะว่าในเรื่องราวของที่ออกข่าวเยอะแยะมากมายนะคะปัญหาอะไรจุกจิกนะคะเกี่ยวกับคู่ครองเนี่ยมันก็มาจากนะคะเราเอ่อเพิกเฉยในเรื่องราวศีลข้อที่สามกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่ใครอยากจะมีชีวิตที่สันติสุขนะคะก็ปฏิบัตินะคะปฏิบัติตามนี้ข้อที่สี่นะคะเรื่องวาจานะคะวาจาไม่ใช่แค่เพียงจะพูดปดมดเท็จอย่างเดียวนะคะวาจานะนี่คือการพูดที่จะเป็นพูดส่อเสียดพูดในเรื่องราวนะคะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นพูดนินทาพูดอันไม่เป็นประโยชน์นะคะพูดเพ้อเจ้อพูดอะไรต่างๆมันก็นะคะเป็นเข้าในหมวดของศีลข้อที่สี่เหมือนกันนะข้อสุดท้ายสุราเมลัยนะคะสุราเมลัยจริงๆแล้วนะคะพระพุทธองค์ท่านท่านก็ ก็ก็ละเอียดนะคะว่า ในวิทยาศาสตร์ยุคนี้นะคะก็มีการที่ ได้รู้แล้วว่านะคะเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยจำนวนห้าสิบล้านล้านเซลล์เนี่ย แต่ละเซลล์จะมีชีวิตนะคะคือจะมีชีวิตพลังชีวิตของแต่ละเซลล์แล้วมีประจุไฟฟ้า หนึ่งจุดสี่ โวลต์ในทุกๆเซลล์ และเซลล์เล็กๆที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะที่เป็นองค์ประกอบเรียงร้อยจนมาเป็นเรานะคะที่เป็นร่างเป็นอะไรต่างๆเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะเซลล์ทุกเซลล์จะมีอิสระในเรื่องราวของนะคะของแต่ละเซลล์เองแล้วถูกเรียงร้อยให้เป็นรูปเป็นร่างด้วยธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำที่ทำให้ทำให้เราดูเหมือนมีน้ำมีนวลเนี่ยแหละนะคะ อะไรที่นะคะไม่ ไปส่งเสริมให้ร่างกายแข็งแรงหรือนะคะทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพของความเป็นปกตินะคะคุณดื่มแอลกอฮอล์ที่มันมีฤทธิ์ในเรื่องราวของการทำร้ายเซลล์เนี่ยนะคะมันก็จะค่อยสะสมสะสมทำให้เซลล์เล็กๆนะคะถูกทำร้ายไปเอ่อวันวันต่อวันวันต่อวันนะคะจริงๆแล้วร่างกายเซลล์ของเราเนี่ยก็ผลัดออกไปวันละเป็นล้านล้านเซลล์แล้วก็สร้างใหม่วันละล้านล้านเซลล์แต่ ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปเป็นแก้วๆเป็นขวดๆอะไรอย่างเงี้ยที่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 นักดื่มยังดื่มกันอยู่นะมันก็ค่อยสะสมในเรื่องราวของการทำลายเซลล์โดยนะคะที่ ที่เรา นะคะที่เราไม่รู้ตัวนะคะนี่คือข้อสำคัญมากและสะสมไปนานๆนะคะมันก็เลยกลายก่อเป็นโรคต่างๆนะคะที่เราจะต้องมารักษาหรือจะมีโรงพยาบาลรองรับนะคะสำหรับผู้ที่ ทำลายเซลล์ตัวเองโดยนะคะ innocent ดังนั้นวันนี้นะคะมาบอกให้พวกเรารู้ ว่าสิ่งใดที่เป็นศีลเป็นหลักยึดนะคะนี่คือของศาสนาพุทธของของแต่ละศาสนาอาจจะมีข้อแตกต่างกันไปนะคะก็จะมีเหตุผลนะคะเพราะว่าผู้ที่จะเป็นศาสดานั่นน่ะนะคะเขียนหรือถ่ายทอดในเรื่องราวต่างๆก็เพราะเป็นความรักที่ ยิ่งใหญ่อยากให้นะคะสาวกของแต่ละศาสนานั่นแหละได้ในสิ่งที่เป็นความรักและก็ให้มีชีวิตที่เป็นสุขเนอะไหมคะนี่คือสิ่งที่เราก็เอามาพูดคุยกันนะคะแต่ทางที่ดีที่สุดทั้งหมดทั้งมวลคิดดีพูดดีทำดี นะคะเป็นพื้นฐาน จนกลายเป็นนะคะความดีแบบที่นี้ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเนาะสุดท้ายนะคะมันก็กลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ดีๆอยู่แล้วนะเมื่อดีๆอยู่แล้วคุณก็ต้องจงมั่นใจนะไม่ต้องไปวิตกไม่ต้องไปกังวลเพราะคุณนะคะมีพื้นฐานในการที่นะคะทำอะไรที่ไม่เอ่อไม่แตกต่างนะคะคือไม่แตกแยกจากความดีของธรรมชาติแล้วนะคะคุณก็มีชีวิตที่สันติสุขจนท้ายที่สุดนะอันนี้วิถีชีวิตที่มันง่ายๆก็แค่นี้เองนะคะวิถีชีวิตที่ง่ายๆแค่นี้เองส่วนในเรื่องราวของการที่จะต้องการความร่ำความรวยในเรื่องราวของนะคะการดำรงชีวิตเนี่ยก็ใช้ทักษะนะคะใช้ทักษะความสามารถพัฒนาหาช่องทางหรืออะไรต่างๆนะเออในเรื่องของพลังของกฎแรงดูดที่เรียนรู้กันก็ใช้ให้เต็มที่แต่ในเรื่องของการ action ลงมือทำก็อย่าละเลยนะคะถึงได้เรียกว่า uh, the law of attraction กฎของอ่ากฎของแรงดึงดูดเขาใช้คำว่า attract บวก action จะต้องใช้ความรู้สึกนะคะในการดึงดูดความปรารถนาก็คือผสมผสานในเรื่องกายใจจิตนั่นแหละนะคะใช้จิตในการดึงดูดและนำกายไปลงมือทำนะคะเออใช้จิตในการดึงดูดและนำกายไปลงมือทำนะคะอย่างเมื่อวานนะคะเมื่อวานอ่าเมื่อวานยังนอนอยู่นะคะ เมื่อวานไปถึงนะคะในส่วนของมวกเหล็กก็มืดแล้วนะก็นอนพักวันนี้ก็นะคะเดินทางจากมวกเหล็กมาถึงตรงนี้ชีวิตมันก็สนุกสนานแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นเธอที่เห็นเพื่อนเริ่มเดินทางนะคะเต็มถนนไปหมดเลยนะการจราจรขวักไขว่กันไปหมดเลยนั่นแสดงว่าพวกเรามีความปรารถนาและมีการลงมือทำในสิ่งที่ตนเองปรารถนากันอยู่ตลอดเวลานะคะนี่คือการที่เราเป็นผู้สร้างเนาะดังนั้นจะไม่มีใครที่งอไม้งอมือนะคะและก็นอนนิ่งอยู่เฉยๆรอนะคะในสิ่งที่ เขาเรียกว่ารอในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองนะคะดังนั้นการที่จะได้สิ่งที่เป็นของตัวเองก็คือเป็นลักษณะของการที่ส่งนะคะแรงปรารถนาไปก่อนนะที่มีบอกว่าถ้าไม่ใช่ของเจ้านะคะเจ้าก็ไม่มีทางได้คุณจะต้องส่งความปรารถนาไปก่อนเพื่อไปจับจองในนะคะถ้าเกิดว่ายุคสมัยนี้เขาใช้เรียกว่า สนามพลังงานควอนตัม คุณส่งสารนะคะความปรารถนาคุณไปสู่สนามพลังงานควอนตัมเมื่อสนามพลังงานควอนตัมนะคะได้รับ ข่าวสารนะคะพลังงานของคุณในเรื่องความปรารถนาของคุณนะคะแล้วก็ไปก่อตัว สร้างมวลสารให้แกเป็นนะคะในกลายเป็นวัตถุที่จับต้องได้นั่นแหละเขาเรียกว่าสิ่งที่จะเป็นของคุณเนี่ยถูกส่งสารไปเมื่อคุณลงมือกระทำไปคุณก็ไปได้รับในสิ่งที่คุณส่งสารไปก่อนหน้านี้แต่ใครที่ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายหรือไม่มีนะคะในเรื่องราวส่งแรงปรารถนาไปก่อนคุณเดินทางไปนะคะคุณไม่ได้ส่งเป้าหมายอะไรไปสำหรับนะคะสนามพลังงานควอนตัมแล้วคุณจะเดินไปแล้วคุณจะได้อะไรอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรไงนะคะดังนั้นพวกเราเนี่ยนะคะจึงเดินเดินไปด้วยความว่างเปล่านะคะเดินไปด้วยความว่างเปล่าเราก็ไปรับความว่างเปล่าแล้วคุณจะไปโทษใครงั้นไหมคะใครฟังมาถึงตอนท้ายๆนี้นะเคล็ดลับในเรื่องราวที่คุณจะได้อะไรคุณจะต้องส่งแรงปรารถนาจากใจคุณไปก่อนคือจิตนำกาย จิตจะต้องมีประสบการณ์นะคะสำหรับสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการและอินกับมันว่าสิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วในชั้นจิตวิญญาณของคุณในระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะเมื่อจิตมีประสบการณ์เรียบร้อยแล้วนะคะพลังงานต่างๆเขาจะก่อนะคะเขาเรียกว่าเขาจะจัดการนะคะในเรื่องราวของสนามพลังงานควอนตัมจัดการให้พลังงานที่จิตปรารถนาเนี่ยก่อเป็นมวลสารนะคะกลายเป็นวัตถุแล้วนะคะระดับกายภาพคุณก็ลงมือทำไปคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการนี่แหละคือสิ่งที่บอกว่าบุญเจ้าไม่เคยสร้างนะคะและใครจะมาช่วยเจ้านะคะดังนั้นจิตของคุณเป็นเนื้อนาบุญของคุณนะคะความปรารถนาของคุณจงส่งไปนะคะด้วยพลังจิตของคุณก่อนนะแล้วกายของคุณอ่ะเขาเป็นบ่าวของคุณนะดังนั้นบ่าวนะคะลงมือ แสดงนะคะลงมือกระทำที่สอดคล้องกับจิตที่ต้องการก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญพิเศษนะคะมันมีหลายๆช่วงที่นะคะที่เป็นข่าวสารข้อมูลที่จะทำให้ทุกคนน่ะได้ในสิ่งที่ตนเองปรารถนาและต้องการในทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทั้งหมดทั้งมวลคุณจะได้รับอย่างแน่นอนถ้าคุณนะคะเป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดีและยังรู้จักเรื่องจิตของคุณได้ดีนะคะดังนั้น ถ้าปีแค่นี้ก็บอกเลยว่ากินไม่หมดไม่เสี่ยงแล้วในชีวิตนี้นะ Mentor Gigi ก็ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่เผื่อมีข้าวสารข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้เดี๋ยวเราจะนะคะมาขยายเพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้ค่ะโชคดี